มาเล่นน้ำทองบ่ ไป เอาจักโล ฮะ เอาจักโล เอาโลหนึ่ง มื้อนี้ขายอีกโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย สามโต
ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่
โลใส่
ในเขาในอันนั้นได้พ่อ
อ๋อ ที่มาเนี่ยโทรศัพท์มันถ่ายคลิปบ่ได้
โดย
กะมารอบนี้สิมาจักมื้อ
จัก
ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
โดย
เบื่อแล้วบ่อยู่บ้านเนี่ย
โดย
นะ ว่าจะได้เนาะ อยู่กับแม่เนาะ เฮ็ดกินให้แม่ เลี้ยงแม่ ได้บุญได้ท้องเลย เอื้อยจะ ใส่บอล ฮะ เอา สบายดีพี่น้องก่อน อ๋อ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ตะบอนเพิ่นมาเอากบว่าซั่น มาเล่นน้ำทองบ่ ไป เอาจักโล ฮะ <laughs> ฮะ
บ่ฮู้นำแม่เฮา
บ่ฮู้นำแม่เฮา แม่บอกมาเอา ไปที่ไป ที่ว่ามาเล่นน้ำทองแม่เนาะ เด้อ ทองมาแล้ว ไป สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องบอลเพิ่นมาเอากบพี่น้องเอ้ย เออ เอาถุงมา ถุงมันก่อนเลย ถุง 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 เอาจักโล เอาโลหนึ่ง มื้อนี้ขายอีกโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบอลผมมาอุดหนุน เอาไปเฮ็ดหยังกิน ยังบ่หลายปานใดเลยพี่น้อง ยัง 10 ปลายโลเท่านั้นแหละ ພໍດີ 6 ຕົວໂລ. ອຶບ ໂອ້ ເອົາ ໜຶ່ງໂຕ ສອງໂຕ
ຍົກໄປນອນ ຍົກ ຍົກ
ສາມໂຕ.
ຕົວໃຫຍ່ເນາະ ຕົວໃຫຍ່.
ນີ້ໃສ່
ໃນເຂົ້າໃນອັນນັ້ນເດ້ພໍ່.
ເດ້ ບັກໃຫຍ່.
ສີ່ໂຕ
ສາມໂຕ. ລຸງຫວັນເຈົ້າກໍມາເອົາຢູ່ບ່ອນຫະ ຢູ່ບ່ອນຂີ້ຫີນໃຫຍ່
ຫ້າໂຕ ຫົກໂຕ ເອີ ຫົກໂຕແລ້ວບໍ່? ສອງ ສີ່ ຫົກ ເອີ ຫົກໂຕໂລພໍດີ ຫົກໂຕໂລປາຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂລ 100 ບາດ. ເອົາຖືໄປຊັ່ງກິໂລຢູ່ພຸ້ນ. ເອີ ຢູ່ຮ້ານພຸ້ນແຫຼະ. ໃຫ້ມັນປິດກ່ອນ ໃຫ້ມັນເຕັມ.
แซ่บบ่บ่
ปลานุกบักกะดังเนาะปลาดุก
ฮะ
ลูกบักหลาย
ไป
ๆ
ไปท้อง
ปลาดุกยังน้อยอยู่
ลูกน้อยอยู่
ปลาดุกยังพันใหญ่ค่ะ
น้อยอยู่
เฮ้ยพี่น้อง6 โตโลปลายนั่นน่ะมีโตบ่
มีโตบักใหญ่ๆเนาะ
โตบักใหญ่
ตัวลงนักค่ะ
พอดี6 ตัวโลพอดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กบก็ยังอยู่ประมาณ
สวัสดี
10 ปลาย20 โลนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังมีแล้วพี่น้องเด้อคนที่อยากสั่งสั่งได้ ยังของหลวงทองอยู่ยังบ่ทันบัดเมื่อมันจังสิเอาไอ้
คนสวย
ให้เพิ่นเมื่อกิน อ้าว
สบายดีจ้าปลาลูก
เฮ็ด
สบายดีจ้าปลาดุก
เห็นโทรศัพท์อีกแล้ว เรื่องโทรศัพท์เป็นหยังโทรศัพท์เนี่ย
นี่
มันว่าแต่มันเป็นหยัง
หมดแอปมันเป็นอะไร
ฮะ
มันเข้าบ่ได้
เข้าบ่ได้มันไอ้ข้อมูลมันหลายบ่ ข้อมูลมันหลายมันก็ส่งอันนี้บ่ได้ แต่ว่าวันเช็ดให้สิแปลงให้ อ๋อที่มาเนี่ยโทรศัพท์มันถ่ายคลิปบ่ได้ กามารอบนี้สิมาจักมื้อ
จ้า
ฮะ
บ่
บ่ฮู้
เด้อ
เบื่อแล้วบ่อยู่บ้านน่ะ
เด้อ
นะว่าจะได้เนาะอยู่กับแม่เนาะ เฮ็ดกินให้แม่ เลี้ยงแม่ได้บุญได้ท้องเลยเอื้อยจะมาหาบ่
บ่มาเทื่อเดียวตั้งตอนนั้น
หักพ่อกันอยู่บ่แล้วกับเจ้า
พ่อ
แล้วอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่เวียง
อยู่เวียงแล้วเฮ็ดเวียกอะเฮ็ดงาน
เด้อ
พ่อจะมาเห็นแล้วบ่
ฮะ
ฮู้แล้วว่าพ่อจะว่า พ่อจะฮู้แล้วว่าจะมานี่
ยัง
ยังบ่ทันฮู้
เด้อ
ไปอยู่พุ่นคือดำเลยท้องเลยฮะ คือดำเลยเป็นคนบ้านนอกคอกเขมรเลยมาเลย <laughs> แม่น้อยพาไปหาไปพาไปกินหยัง
กินเฟอ
กินเฟออยู่ไส
อยู่ห้านใกล้ๆนี่
อ๋อ เรื่องโทรศัพท์เพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่สิแปลงให้เพิ่นสิเบิ่งให้เพิ่นว่ามันข้อมูลมันเต็มแหละ เจ้าส่งแต่ละเทื่อเด้อส่งข้อมูลส่งน้อยๆปุ๊บแล้วคือว่าถามน้อยๆว่าเราไล่แล้วบ่วิดีโอไล่คลิปแล้วบ่ คันว่าเราฮับแล้วฮับแล้วก็ลบของจากเครื่องจะทิ่ม เอาพากันเด่นตอนนี้พระวันสิเบิ่งให้ ตอนเฮาสบายดีพี่น้องแล้วบ่
สบายดีแล้ว
โอ้ เอื้อยท้องมาเนี่ยมาปั๊บบ่เนาะบ่มีหมู่เด่นบ่ เฮ้
บางเดือไอเต็มก็มาดิบางเดือไอเต็มก็บ่มาดิ
เด้อ ตอนนั้นเด่นโทรศัพท์แล้วอาบน้ำอาบในพักผ่อน เรามาก็ดีกันน่ะโดนๆมาทีนึง แม่นแท้อยู่กับแม่แล้วพุ่นน่ะดี ให้ เราช่วยเหลือแม่เรา
จะหอม
อยู่ไปก็อยู่พุ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกพี่น้องเอ้ย เนาะ
ก็บ่ได้เกี่ยวมือกัน
โดนๆก็มาอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปหาแม่ เนาะ ເບິ່ງໄປນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງທອງກໍຮັບຈ້າງຮັບບາຍຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະ. ພໍ່ໃຫຍ່ທົງມາມື້ນີ້ກໍເມົາ ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນແມ່ນບໍ່ທອງ?
ໂດຍ.
ພໍ່ເຈົ້າມາຢູ່ໃສນີ້?
ລາວລົງໄປແລ້ວ ລາວຊື້ເຂົ້າສານລົງໄປ.
ຊື້ເຂົ້າສານລົງໄປແລ້ວ.
ໂດຍ.
ພໍ່ໃຫຍ່ພົງກັບພໍ່ໃຫຍ່ພົງອັນນັ້ນກັນ ບໍ່ເກີດຈັກເທື່ອດອກນະ. ຊ່ວຍເຫຼືອມາແຕ່ກໍບໍ່ເກີດບໍ່ເງີຍ ມີແຕ່ປ່ອຍລາວ ໃຫ້ລາວສູ້ຊີວິດລາວເອງຊະ. ຫາກິນຕາມພາສາລາວນີ້ ມີແຕ່ຊິດັນແຕ່ນ້ອງທອງນີ້ແຫຼະ ກັບນ້ອງພອນເນາະ ພໍແກ້ ພໍໃຫ້ລາວ <coughs> ອັນນີ້ແດ່ ນ້ອງພອນ ນ້ອງທອງກໍທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ ມາຫາພໍ່ບ້ານພໍ່ຫວັນແດ່ ກໍໄປຫາແມ່ລາວແດ່ ເພາະບໍ່ມີໃຜໄດ້ຢູ່ກັບແມ່ ກໍຄືເຫັນນຳກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນແມ່ລາວກໍຄືເຫັນນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ ເປັນຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ກໍບໍ່ໄດ້ຖິ້ມໄດ້ປະແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.